สถาบันการพละศึกษาพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ต่อจากสงขลานครินทร์เกม ในนามพลบดีเกม เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันการพละศึกษาจัดแถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่สี่สิบ
ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ได้แข่งขันกีฬา มหาวิทยาลัยเมื่อปีหนึ่งสาม
ในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วิทยาเขตชลบุรี โดยจัดการแข่งขัน ยี่สิบเก้า ชนิดกีฬา และกีฬาสาธิต สอง ชนิดกีฬา ได้แก่เน็ตบอลและมวยปล้ำ อธิการบดีสถาบันการพละศึกษาบอกว่า แม้จะมีเวลาเตรียมงานและสถานที่เพียง แปด เดือน แต่สถาบันก็พร้อม เนื่องจากใช้สนามแข่งขันทั่วทั้งจังหวัดชลบุรี รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง
ในนามสถาบันการรักษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านประธานกกมธ.รวมทั้งท่านปรีชา รวมทั้งคณะกรรมการทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจ รวมทั้งให้เกียรติสถาบันการศึกษาได้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันกีฬา นะครับ มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ ครั้งต่อไป
พลบดีเกม เป็นชื่อของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ เป็นการนำชื่อของช้างเอราวัณ พระพลบดี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันการพละศึกษา มาเป็นชื่อการแข่งขัน และใช้สัญลักษณ์นำโชคเป็นรูปช้าง ชื่อน้องสามัคคี โดยมีคำขวัญประจำการแข่งขันว่า รู้รักสามัคคี มีน้ำใจสู่เส้นชัย ขณะที่การจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า สงขลานครินทร์เกม ที่แม้จะประสบปัญหาทั้งการเลื่อนการแข่งขันจากเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาเป็นเดือนพฤษภาคม เนื่องจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ภาคกลาง รวมถึงเหตุวินาศกรรมที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า ส่งผลให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในฐานะเจ้าภาพ ได้รับผลกระทบด้านการก่อสร้างสนามกีฬา รวมถึงความเชื่อมั่นของผู้เข้าร่วมการแข่งขันแต่เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ทุกอย่างกลับราบรื่นและประสบผลสำเร็จด้วยดี
การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งนี้มีปัญหามีการโต้เถียงจากผู้จัดการทีมเนี่ยน้อยที่สุด แปลว่า เจ้าภาพได้จัดการได้ดำเนินการทำความเข้าใจ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่จากเหตุการณ์ที่ เกิดที่ลีการเล่นก่อนหน้าที่เราจะแข่งขันไม่นานเหตุการณ์อุทกภัย สามเดือน ในปลายศักราชที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเกินกว่าที่คาดหมายไว้มาก เพราะฉะนั้นพูดในภาพรวมครับ ผมให้หมอมอ A plus สำหรับความมุ่งมั่น สามัคคีและเอกภาพครับ
สังคมไทยเนี่ยในระยะ สามสี่ ปีย้อนหลังไปเนี่ย เขามีความรู้สึกว่า จังหวัดชายแดนใต้ของเรานั้นเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ถ้าจะมา ก็ต้องจำเป็นจริงๆและถ้าจะมาเนี่ยก็มาด้วยความ ระมัดระวัง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ถือได้ว่าทำหน้าที่แทนจังหวัดสงขลา แทนประชาชนชาวจังหวัดสงขลา ทำหน้าที่แทนประชาชนชาวจังหวัดชายแดนใต้ ในการที่จะสื่อสารกับสังคมไทยให้รู้จักและให้ยังไม่ลืม จังหวัดชายแดนใต้ของเรา
ถ้าเปรียบเทียบกับการแข่งขันที่ผ่านมากับครั้งนี้ ผมก็ถือว่าครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นมหาลัยที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ ที่เป็นมหาลัยหลักทางภาคใต้นั้นผมถือว่าจัดการแข่งขันได้อย่างดีครับ
นับจากนี้ไปอีกประมาณ แปด เดือน ทัพนักกีฬาและคณะผู้ติดตามจะกลับมาเพื่อร่วมแข่งขัน สร้างมิตรภาพและแบ่งปันรอยยิ้ม ในพลบดีเกม ณ สถาบันการพละศึกษาจังหวัดชลบุรี ศิยาธรชัยมณี ทีมข่าวสงขลานครินทร์เกม รายงาน